เอาละสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวเพนนะครับซึ่งเป็นตัวระดับ Secret ในอัปเดตนารูโตะหรือว่าอัปเดตล่าสุดของ AA นั่นเองนะครับผมเพนนะครับจะวางได้สูงสุดคือ สาม ตัวนะครับนี่เลยนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับค่า cost ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับแลกมากับ damage ต้นที่น้อยเหมือนกันนั่นเองเนาะโอเคอย่าขอขายนะครับพี่ซิดออกก่อนแล้วกันนะครับ แอนิเมชันก็เนี่ยมันเหมือนเป็นการ summon ลูกสมุนออกมาโจมตีนะครับ โดยรวมก็ประมาณ สองฮิตนะ ถ้าพี่นับได้นะหนึ่ง สองครับนี่เลยนะ ตามนั้นเลยโอเคขอขายออกแล้วกัน โอ้โหแอนิเมชันปนมากนะไหนดูใหม่ซินะครับจะเป็นการ summon ลูกน้องเนี่ยนะครับหนึ่ง สองเออสองฮิตนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดไปไกลเลยอะวางก่อน ขั้นแรกนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันสามร้อย นะ สามพันสามร้อย อ่ะลืมบอกนะครับขั้นแรกนะครับจะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับวงค่อนข้างจะเล็กนะครับเอาโอเคเปลี่ยนเป็นกลวยแล้วนะครับเดี๋ยวนะมัน summon ตัวอะไรมาคุ้นๆมากเลยเอ๊ะคุ้นๆว่าแต่พี่จำไม่ได้มันเป็นหัวของตัวอะไรสักอย่างนี่แหละที่เหมือนจะโดนมันสูบวิญญาณหรืออะไรสักอย่างนะครับถ้าใครรู้นะว่าความสามารถหรือว่าชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ หกพัน เก้าพัน ครับมีท่าใหม่ชื่อชินระเทนไซนะครับใช่ไหมชินระเทนไซน่าใช่แหละอ่ะโอเคครับเปลี่ยนจากกลวยเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมแล้วก็วงเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นเลยนะใหญ่ขึ้นแบบใหญ่เห็นได้ชัดอะเออมีอะไรอีกไหมเนาะอ๋อติด knockback ด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่ปะอันนี้คือ knockback จากตัวเพนใช่ไหมน่าจะใช่แหละเพราะว่าตัวอื่นไม่สามารถติด knockback ได้นะเฮ้ยมันผลักศัตรูได้แสดงว่าก็น่าจะดีใช่ไหมถ้ามันผลักศัตรูได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหลุดอ่ะดูใหม่นะครับเนี่ยกระโดดเข้าไปนะเราก็ผลักศัตรูนั่นเองเนาะก็ดีนะครับขั้นนี้ตีแอร์ไหมไม่แน่ใจอ่ะรอตัวแอร์มานะครับมาดูดีว่าตีแอร์หรือเปล่าโดดไปเพนโดดโดดโดดปึ้มอ่ะตีนะครับโอ้ตีนานอยู่นะสิบสามวิเลยนะครับขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย หมื่นห้าพันอะไรล่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่น นะครับแล้วก็มีท่าใหม่เดี๋ยวนะขอขายก่อนแล้วกันนะคืออะไรอ่ะอ่าโอเคครับเป็นเหมือนในอนิเมะเลยก็คือเอาเศษดินเศษหินเนี่ยมารวมแล้วก็ตุ้มใส่ศัตรูนะเหมือนเป็นอุกกาบาตตกนั่นเองนะครับผมแหมก๊อปท่าคาตาคุริเอ้ยคาตาคุริอะไรอ่ะฟูจิโทระมาปะเนี่ยเออนี่แหละเออค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะทำว่าเล่นไปครับบอลก็น่าจะใหญ่อยู่นะอุกกาบาตของมันอ่ะแล้วก็ตีกี่ฮิตเนี่ยเดี๋ยวขอนับก่อนว่าตีกี่ฮิตนะครับหนึ่ง สอง สาม ไม่สามฮิตเองเหรอ น้อยไปเปล่า พี่ว่าน่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า ฮิตนะ เออ ถ้าได้พี่คิดนะ อ่ะ ดูใหม่หนึ่ง สอง สามเหรอ สามฮิต โอ้โห ถ้าสามฮิตจริงนี่คือน้อยมากเลยนะ พี่ว่าประมาณ สี่ถึงห้า ฮิตกำลังโอเคนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สามหมื่น โอเคนะครับ max อยู่ที่ขั้นเก้านะครับ damage อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น นะครับ ตีอยู่ที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง วินะครับ damage เอ้ย ไม่ใช่ดิ ระยะนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า นะ อ่า ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็ติด knockback ด้วยนะครับ ซึ่ง knockback เนี่ยก็ถอยลงมานิดนึง เออ ประมาณสัก หนึ่ง วิได้ไหม ประมาณ ประมาณ หนึ่ง วิอะ พี่ว่าประมาณ หนึ่ง วินะครับ damage ก็โอเค ระยะก็โอเคนะครับ พี่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ ก็น่าจะติด meta เลยนะครับ เป็น DPS นะครับ ที่สามารถ support ได้นะครับ ยิ่งเอาไปตัวกับตัว slow อย่างเงี้ย หรือว่าตัวหยุดเวลาอย่างงี้ก็คือดีมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์นะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์แสงอยู่ด้วยใช่ไหม เออ ลองเอาไปลงกันดูได้นะครับ ว่ามันโหดหรือเปล่านะ พี่ก็จะลองเอาไปลงดูแล้วกันนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหนนะ เออ ถ้าลองใช้อะไรพี่จะมาบอกกันนะครับผม ส่วนตัวพี่พี่ให้น่าจะ meta <laughs> ยังไงก็ meta นะครับ ดูความสามารถมันค่อนข้างจะแปลกใหม่นะ สำหรับพวกตัว DPS นะครับ ที่สามารถ support ได้ด้วยนะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีนะ อืม ส่วนมากจะเป็นแบบตัวที่ support จ๋าๆก็คือโฮมุระเลยนะครับ ที่อัปเดตล่าสุดนะ ที่ใช้ได้ยาวๆอยู่ ส่วนเพนพี่คิดว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะ เออ แถมเป็นสายกายภาพแสงอะ น่าจะเป็นกายภาพแสงตัวแรกเลยปะเนี่ย ไม่ใช่ดิ เคมปาจิใช่ไหม ถ้าเคมปาจิกายภาพแสงตัวแรก ก็ถือว่าเป็นตัวกายภาพแสงที่หายากแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะ กายภาพแสงที่แบบใช้ได้แล้วมันติด meta อย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนวงเนี่ยค่อนข้างจะโอเคใหญ่มากเลยนะครับ ติด knockback ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกได้นะครับว่าเพนเนี่ยมันเก่งหรือว่ากากนะครับผม แต่ส่วนตัวพี่ให้มันเก่งเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งพี่จะลงช่วงเย็นๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังฟาร์มนะครับ รอดูคลิปเลยนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูยันจบคลิปไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.